ครับก็กลับมาพบกับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ผมได้นำเครื่องราง นะครับ มีทั้งหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกลวยนะครับ ได้นำมารีวิวให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องรางขนาดพกพานะครับของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้นำเสนออยู่สามเล่มนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสามเล่มเลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับพูดคุยเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แอดไลน์มานะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์นะครับที่ช่องนะครับเพราะว่า ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยมีเวลาได้เข้าไปอ่านนะครับมีอะไรก็โชว์เบอร์มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมโทรกลับหรือแอดไลน์มาครับ ไม่ต้องเป็นเพื่อนในไลน์ก็ได้ครับสอบถามเข้ามาได้ครับผมครับเรามาชมเล่มแรกนะครับ นี่นะครับเป็นขนาดพกพาของหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะครับท่านก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ยุคต้นๆนะครับที่ทำมีดหมอมาที่มีชื่อเสียงโด่งดังลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะครับ นะครับท่าน ก็มีศักดิ์นะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับต้นตำรับของมีดหมอนะครับต้องเป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะครับเล่มนี้มีความยาวอยู่ที่สี่นิ้ว นิดๆนะครับ ครับ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ สีค่อนข้างจะออกแดงๆนะครับ นะครับน่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับเล่มนี้นะครับแก่นไม้ชิงชันนะครับ รัดด้ามตรงนี้เป็นปีเนียมนะครับปอกรัดด้ามตรงนี้เป็นปีเนียมนะครับ แล้วก็ แหมรัดฝักก็เป็นปีเนียมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่นะครับจุด ชำรุดของมีดส่วนมากนะครับนี่นะครับบ่งบอกกาลเวลาที่ผ่านมานะครับชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ มีความบางที่สุดของไม้ที่ทำฝักนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า จะมีความบาง ตรงคมนะครับแต่ตรงสันเนี่ย จะมีความหนานะครับเพราะว่าสันมีดจะมีความหนานะครับนี่นะครับ ความเก่าของเขานะครับธรรมชาตินะครับ เก่าๆผ่านธรรมชาติมาผ่านกาลเวลามานานนะครับ นี่นะครับ ลายของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับให้ ท่านได้ชัดได้ดูชัดเจนความชัดเจนของการตอกนะครับ ใบมีดอยู่ที่สองนิ้วนะครับ สองจุดสอง นะครับสองนิ้วนิดๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูร่องรอยการตอกนะครับธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับคราบไข่ธรรมชาติจับนะครับ นี่ครับ คล้ายทรง จะเรียกทรงปลาหมอนะครับ หรือว่าจะเรียกชายธงนะครับก้ำกึ่งแต่ว่าสวยงามนะครับมีดทรงนี้ ถือว่าหายากนะครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์สามดอกนะครับสันมีดหนามากนะครับ นี่ครับตะกรุดแรกคือเป็นเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เงิน ถัดมาตะกรุดทองนะครับแล้วก็ ปลายสุดเป็นตะกรุดนาคนะครับ ข้างแห้งแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับทำจากเหล็กชั้นดีเลยนะครับไม่มีสนิมนะครับไม่ขึ้นสนิมเลย นะครับถือว่าเป็น ใบมีดที่สวยงามนะครับเล่มนี้ ผมเห็น นะครับเพิ่งได้บูชามานะครับ โอ้โหก็ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับมีดเล่มนี้นะครับ มาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้นะครับมีความยาว อยู่ที่ห้านิ้วนะครับฝักด้ามไม้ฝักไม้เช่นกัน นะครับตรงนี้กันและด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับนี่นะครับ ไม้น่าจะเป็นชนิดเดียวกันกับเล่มแรกนะครับออกแดงเรื่อๆนะครับเหมือนไม้ชิงชันนะครับ ดูความเก่าของหวายนะครับ ความเก่าของไม้นะครับ ผ่านกาลเวลามานานนะครับนี่นะครับ เก่าๆแบบธรรมชาตินะครับแห้งแบบธรรมชาตินะครับ ขออนุญาตวางเรียงนะครับ นี่นะครับเล่มนี้นะครับเป็นมีด ออกไปทางชายธงนะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบมีดเล่มนี้นะครับ นะครับอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับ ดูนะครับขอซูมนิดนึง ให้ดูการตอกนะครับร่องรอยการตอกนะครับ เป็นสีมาเปลวเพลิงนะครับหรือลายเล็บจิกนะครับที่ บางท่านก็อาจจะเรียกลายเล็บจิกเสมาเปลวเพลิงนะครับนี่นะครับ ใบมีดสวยงามนะครับไม่ ขึ้นสนิมนะครับข้างบนเป็นร่องเลือดนะครับเห็นไหมครับ รอยตอกนะครับจะมีการแฉลบนะครับกว้างบ้าง แคบบ้างลึกบ้างเขินบ้างนะครับ นี่นะครับดูข้างนะครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอน สันมีดหนาเช่นกันครับเล่มนี้ นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์เช่นกันนะครับเงินทองนาคนะครับนี่นะครับ ถือว่าหนามากนะครับเล่มนี้ นะครับ เห็นไหมครับดูการตอกให้ชัดๆนะครับนะครับใครธรรมชาติจับนะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระพระคาถาไว้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับขนาดพกพานะครับ เล่มเล็กๆพกง่ายนะครับใส่กระเป๋าสะพายนะครับ ข้างสะพายไหลนะครับมาชมเล่มสุดท้ายเล่มที่สามนะครับเล่มนี้จะมีความยาวขึ้นมานะครับ อยู่ที่ เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดจุด สอง นิ้วนะครับ ความยาวเขาเจ็ดนิ้วนิดๆนะครับด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ นี่นะครับความเก่าของสีไม้นะครับ นะครับ มีความมันในตัวนะครับผมไม่ได้ลงน้ำมันไว้นะครับแต่เขาจะมีความมันในตัวมานะครับตั้งแต่ไปเช่ากับเจ้าของเดิมมานะครับนี่นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับ กันและด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ นะครับให้ดูความเก่าแบบธรรมชาตินะครับนี่นะครับการยุบตัวการแตกการแยกของเขานะครับ นะครับ บ่งบอกถึงความ ผ่านการเวลามานานนะครับนะครับ นะครับใบมีดนะครับ เล่มนี้อยู่ที่เกือบสี่นิ้วนะครับนี่ครับ สามนิ้วครึ่งกว่านะครับ ขออนุญาตซูมให้ดูรอยตอกนะครับ ธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ การตอกแบบธรรมชาตินะครับตอก นะครับก็มี ลึกบ้างเขินบ้างนะครับเห็นไหมครับ ตอกเป็นกระดกดอกไม้นะครับดอกเถาวัลย์ดอกไม้นะครับ ดูข้างดูความเก่าของเขานะครับ นี่ครับสันมีดหนานะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์เช่นกันนะครับเล่มนี้นะครับนี่นะครับเงินแล้วก็ทองแล้วก็นาคนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็ ติดต่อสอบสอบถามนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม โทรมาได้นะครับผมที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขออภัยนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ